สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์สาวขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถใหม่นะคะ จะเป็นรุ่น Cab 4 1.9S นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ พร้อมโหลดจัดส่งลงแม็ก TE 37หยอดแดงนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะชื่อคุณดำรงนะคะ คุณดำรงศักดิ์นะคะพานทองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ ขวัญจะสอบถามนิดนึงนะคะ วันนี้พี่ดำรงศักดิ์มาออกรถรุ่นไหนคะ
เป็นสี่ประตูตัว S ครับ
สี่ประตูตัว S นะคะ แล้วก็ลูกค้าเจอผ่านที่ไหนคะพี่
ใน Facebook ครับ
Facebook นะคะ วันนั้นก็คือช่วงที่จอง 99 บาท แล้วก็ได้ลุ้นทองนะคะ ส่วนวันนี้นะคะลูกค้าก็คือว่าได้ลุ้นทองในวันรับรถ นะคะ เดี๋ยวมอบให้ลูกค้าเลย ลูกค้าได้ทองนะคะ จ้าขอบคุณนะคะ แล้วก็ลูกค้าไฟแนนซ์กี่วันอนุมัติคะ
วันเดียวครับผม
1 วันอนุมัตินะคะ เซ็นไฟแนนซ์วันที่ 15 นะคะ แล้วก็อนุมัติวันที่ 15 เลยนะคะ พี่ดำรงศักดิ์อยากฝากอะไรถึงลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ไหมคะ
ก็ ถ้าจะออกรถISUZUก็ให้มาที่ซอแสงมงคลครับกับเซลขวัญได้เลยครับ
ค่ะ บริการเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ประทับใจครับดีมากครับ
คือไม่ถึงอาทิตย์ลูกค้ารับรถเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ดำรงศักดิ์พันทองมากๆนะคะ แล้วลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เบอร์มือถือและ ID Line นะคะ 0624564669 ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบก่อนนะคะสวัสดีค่ะ